ครับมาเบิ่งผู้บ่าวไทบ้านนะครับมื้อนี้ หาปลาครับผม
เอาเว้ยมึงไทยเว้ยยกก่อนยกก่อน
จาก จากทีมงานช่างเบนนะครับ Modify นะครับวันนี้ บ่ไก่บ่ไก่ครับ
น้ำบ่น้ำน้ำบ่น้ำบ่
แล้วไม่มาดบุรีรัมย์ครับผม
เอาแนวเว้ย
นะ งั้นมาถือคิงเถอะเนาะมื้อนี้
กินเหล้าตากแดด
อืม เอา
หน้าตายอัน
เฮ็ดหน้าตาคือๆแน่
โอ้
คุณนะคุณนะคุณนะห้ามึง <laughs> เอาโลดบัดนี้สร้างเบน
พูดอะพูดอะสร้างเว้นนะ
เอาสร้างเบนว่านสร้างเบนไล่บัดนี้เอา หลายเบนตายไปแท้เออบัดนี้ คืนฮอดโคก คืนฮอดโคก ว่าเนี่ยคืนฮอดโคก โอ้ตาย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 
โอ้ย
ใหญ่กูเหยียบตีนมาดิ
บ่ต้องบ่ต้องเหยียบต้อง
เอาน้ำกินเอาโอ้ยโอ้ย
ต้องมอวันเห็นเนาะ
เออ มาลองวานลงมาวางเลย
เนาะเขาเสียว
นั่นพูดอ่ะไม่ว่ะ
จับจับจับแหมาเป็นเด้แต่อยากวาน
สีวานคือกัน อย่าลืมกดติดตามนะครับช่อง channel จิรศักดิ์ จำปามูล ผู้บ่าวไทยบ้านบ้านเฮานี่แหละ มีทุกไลฟ์สไตล์ครับ ในเบิร์ด <laughs> ฝากเพจครับ สันติครับชะเง้มล้ำนะครับแล้วก็
โซเว่นโซเว่น
โซเบนนะครับ
อย่าลืมกดซับตะไคร้มา
สับตะไคร้
ตับใบบักกูด
สับใบมะกรูดสับตะไคร้
ไม่ใช่ง่ำซ่าเด้อ
<laughs>
โอ้ยไผ่อยู่เต็มไม่ได้บ่อึด
ไล่สุดดีหน่อย
หน่อยหน่อยมาล้างเอาหน่อยเฮ้า
บัว
เอาไม่ใช่ละ
อยากไล่สดวะคะน่ะ
อืม เดี๋ยวเนี้ยกูอีก
เป็นหยัง หนีเมียมาเตียวนี่
อีว่าเฮ็ดบ่เป็นก็มาเฮ็ดตามเรา
<laughs>
สมัยแต่กี้นี่
สมัยตะกี้วะดิ เอาบ่อยากเว้า
มันตกแล้วฝั่งนี้ก็ว่ามันแบบ
หน่อยมาล้างหน่อย
ฮะ
ไม่ลงวะ ถอดไว้แค่นี้ละ
ให้กูว่าน้ำแหน่จักดอกสองดอก
ที่ว่ามีหลัก